สิพามาเบิงหั่งมดเหลืองครับหมดหั่งมดเหลือง แม่นหั่งมดแดงนี่หั่งมดเหลืองนี่ ตอดเจ็บอันนี้ หั่งมดเหลือง บ่ได้กัดคือหั่งมดแดงได้ ลางคนก็สิเอิ้นว่าต่อนอนเว้น ต่อนอนเว้นผู้ลางคนเอิ้นก็ได้ นี่หั่งมดเหลือง เดี๋ยวเบิ่งตัวมันก็ได้นี่ ตัวมันแหละนี่ตัวเหลืองๆนี่หั่งมดเหลือง นี่ เบิ่งเอา ผู้ลางคนเอิ้นต่อนอนเว้นว่าซั่นเพิ่นว่า มันมีไล่ทั้งก้นอัน บ่แม่นกัด มันบ่กัดคือมดแดง มันตอดอันนี้ตอดเจ็บ ปวด เต็กกว่ามดแดงอันนี้ เองดูนี่ตัวเหลืองๆมันได้ตอดกับเบิ่งเอานี่ ป๊าบเข้าไปแล้วเฮ้ย โอ้ยอยากห้องอยากไห้อยู่แล้ว อืม